تعالوا اشتروا بقى المحل قدام المسجد البحر
นี่
وقدام البيان هنا بس.
เออนี่ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินสำเนียงนี่มันนานมากทุกคนข้าวหมกอาหรับกับซะของแท้จากอียิปต์ทุกคนจำได้ไหมครับน้องยูซุฟเนี่ยวันก่อนเราซื้อเสื้อรายโยให้น้องใช่ป่ะแล้วจริงๆอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ผมให้น้องเขาในวันนั้นแต่ว่าผมไม่ได้บอกในคลิปก็คือผมให้เงินน้องไปก้อนหนึ่งนะครับผมให้เงินไปน้องวันนั้นน่ะผมบอกน้องว่าซบถ้ามึงเอาเงินก้อนนี้เนี่ยมึงไปซื้อของอ่ะวันนี้มันก็หมดเว้ยแต่ถ้ามึงเอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดนะมึงจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยและน้องมันก็รับปากว่าน้องมันจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อของวัตถุดิบจะเปิดร้านอาหาร
تعال.
แล้ววันนี้มันทำได้ทุกคนขนลุกเลยจริงๆเก่งมากทุกคนดู เฮ้ยเอาจริงว่ะไม่คิดว่ามันจะทำจริงทุกคน เนี่ยยูซุฟนี่ดูดูนี่คือยังไม่ทันปริ้นไวนิลนะ
ใช่
เอาไว้บอร์ดมาเขียนเลย
เออ
ข้าวหมกอาหรับกับซะหกสิบห้าบาทของแท้จากอียิปต์อียิปต์จริงทุกคน
อันนี้โคตรถูกเลยนะ
ถูกนะนะ
ถูกมาก
เออเพราะว่ามันเป็นข้าวหมกอาหรับไงเพราะว่า
ใช่
วัตถุดิบก็คือ
แพง
แพงนะครับทุกคนตกใจมากวันนั้นเราคิดว่ามันพูดเล่นๆไงเนี่ยเอา
เอ้ยเปิดจริง
ได้เงินก้อนนี้เดี๋ยวจะไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็จะจะเปิดร้าน
เออ เออ
คือน้องคิดไว้นานแล้วเคยเคยบอกมันเคยบอกนานแล้ว
อืม
ว่าอยากจะเปิดแต่ไม่มีโอกาสสักที
อยากเปิดร้าน ใช่
แล้วก็จังหวะมันได้ตอนนี้รอมฎอนด้วยก็เลยเปิดเลยฉะนั้นวันนี้ผมมารีวิวให้น้องมาอุดหนุนน้องมาให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแฟนแฟนแฟนคลับก็มาเปิดได้กี่วันละ
เออ เออเฮ้ ได้ สามวัน
สามวันแล้วใช่ป่ะ
รวมกับวันนี้
คือเป็นข้าวหมกอย่างนี้ทุกคนนะมีไก่แล้วก็มีมีน้ำจิ้มทุกคนอันนี้คือสูตรอาหรับเลยนะทุกคน
ใช่
ผมเคยกิน
อาหรับแท้เลย
ผมเคยกิน
อ่า
ตอนที่อยู่อียิปต์แม่แม่ซบทำให้ใช่ป่ะเออแต่วันเนี้ยผมจะได้กินอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเก่งว่ะ
ใช่ อ่า ฝีมือผมเอง
ทำเองด้วยนะคือแม่แม่อยู่อียิปต์
แม่แค่บอกสูตรมา โทรคอกัน
คือ วิดีโอคอลกันนะแม่ว่าแบบแม่ใส่อะไรบ้างงี้เหรอเฮ้ยทุกคนน้องสู้อ่ะเก่งว่ะเนี่ยสุดยอดจริงๆวิดีโอคอลกับแม่เลยบอกแม่
ใช่ ใช่ จริงจัง เออ ใช่
แม่ก็คือคุยอาหรับกันใช่ป่ะแม่ก็สอนว่าเอ๊ะซบใส่ข้าวนะใส่
ใช่ เออ
ใส่นู่นนี่นั่น
ใช่
โอ้โหเก่งว่ะ คือแม่อยู่อียิปต์ใช่ไหมล่ะเออแม่มาไม่ได้ก็เลยทำอย่างนี้เลยเก่ง
ทำเองเลย
ทำไมตั้งใจขนาดนี้จะเก็บเงินทำอะไร
พาแม่มา
พาแม่มาไม่ใช่แต่งเมียนะ <laughs> พาพาแม่มาจริงไหมเนี่ย
จริงสิ
คือแม่อยากมา
เออแม่อยากมา
อ่าก็มันต้องใช้เงินไงเนาะวีส่งวีซ่าค่าตั๋วอะไร
เยอะ ใช่
ขอให้ขอให้ไปด้วยดีขอให้ทำยาวๆหมดรอมฎอนก็ยังคงทำนะ
อินชาอัลลอฮ์ อามีน ทำ
ใช่เดี๋ยว
จะเปิดร้านใหญ่ๆเลยอินชาอัลลอฮ์
เดี๋ยวแบแบจะออกแบจะออกแบจะสั่งทำไวนิลให้เนี่ยอันนี้ใช้นี่ไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวแบให้ทีมงานแบตัดต่อออกแบบใส่รูปยูซุฟแล้วก็เขียนชื่ออะไรปั๊บเดี๋ยวทำไวนิลให้ อันนี้คือพร้อมใช่ป่ะงั้นแบแบแบซื้อแบอุดหนุนสัก
พร้อม
สักสามอันอะ
ได้
แบแบมาสามคน
ได้
อ่ะแบอุดหนุน
เอาอีกหนึ่งใช่ไหม
อ่ะเอาอีกหนึ่งอ่ะ
เออ ได้
เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนช่วยอุดหนุนทุกคนโหนี่นี่คือข้าวเหลือไม่เยอะนะทำมาหนึ่งอันนี้เหรอ
ใช่
ได้ประมาณเท่าไหร่ได้หนึ่งกี่กล่องได้เนี่ย
เนี่ยประมาณนี้อาทิตย์ ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบกล่อง
ยี่สิบกล่อง
ขายมาสามวันแล้ว
อืม
วันแรกมันไม่หมด
ไม่หมด ไม่หมดเลย ไม่มีเลย
ไม่มีคนซื้อเลย
ใช่
โอ้โหวันแรกไม่ไม่ไม่มีคนซื้อ
ก็ เออ
วันแรกผมไปปัตตานีผมรู้แหละว่าน้องวันน้องเปิดร้าน แต่ว่าผมมาไม่ได้ไงเออไปปัตตานี
ใช่
วันที่สองก็เมื่อวานเมื่อวานผมมาแล้วผมมาเมื่อวานช่วงมักริบอะแล้วแบบขายหมดอะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นรูปให้ ผมมาเยี่ยมน้องผมก็อุดหนุนแล้วเมื่อวานรอบนึงนะวันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่ง ใช่ก็แบบเก่งมากเมื่อวานคือหมดเกลี้ยงเลยนะ
ใช่
หมดเกลี้ยงเลยวันนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวหมดเนี่ย ยังมีเวลาเราเพิ่งเปิดไงเพิ่งเปิดร้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เตรียมมาเยอะนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวแฟนแฟนเพจก็มาลองอุดหนุนข้าวหมกอาหรับ
ได้ อินชาอัลลอฮ์
อาจจะไม่พอก็ได้เนี่ยอาจจะหมดแบบภายในครึ่งชั่วโมงก็ได้เนี่ย
ใช่
เอ้ยใครจะไปรู้
อามี
ดูอาดูอาอามีนอามีนเออเมื่อวานเมื่อวานทุกคนเมื่อวานผมจำได้เราเซลฟี่กันใช่ป่ะผมส่งไปให้แม่ยูซุฟดูว่าเนี่ยยูซุฟขายหมดนะเดี๋ยวผมขึ้นแชทให้ดูเลยมาแม่ตอบกลับเป็นภาษาอาหรับผมไม่เข้าใจเดี๋ยวให้ยูซุฟฟังเอง อ่านี่ แชทแม่นะทุกคน ผมส่งรูปไปว่าแบบเนี่ยยูซุฟขายหมดเกลี้ยงนะ แม่อยู่ที่อียิปต์นะแล้วก็ยูซุฟก็พูดเป็นภาษาอาหรับว่า
خلاص اهو الحمد لله
แปลว่าอะไร
เข้าหมดแล้วนะ
ข้าวหมดแล้วนะอัลฮัมดุลิลละห์ประมาณนี้น่ารักมากทุกคนแล้วแม่ยูซุฟตอบผมกดหัวใจไปเลยผมฟังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะฟังว่าแม่ตอบว่าอะไร
เออ
كويس يا سوف، الحمد لله، ما شاء الله، رب يا رب كل يوم كده.
Ah, ya, style แบบเออมันเลยเออัลฮัมดุลิลลาห์ Pah minta jadi gini semua ya ta.
โอ้น่ารักทุกคนน่ารักจริงผมก็ตอบไปอัลฮัมดุลิลละห์น่ารักมากนี่แม่อยู่ที่อียิปต์แม่แม่ยิ้มไหมนะ
เออ
สุดยอดจริงเป็นกำลังใจให้น้องเก่งมากเนี่ยเพื่อนๆน้องก็มาช่วยได้เดี๋ยวให้ดูมาคือน้องตัวคนเดียวก็จริงทำคนเดียวก็จริงแต่เพื่อนๆน้องเยอะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยแบบบอลเนี่ย
นี่คนนี้เลยหาลูกค้าได้
เนี่ย หลายคนทุกคนข้างหลังนู่นอีกเนอะ
ข้างหลังอีกครับทีมงานทีมงานครับ
ทีมงานคือคือยูซุฟเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะไงแล้วเพื่อนๆก็ support กัน
อ่า
ช่วยกันเนี่ยมานั่งเฝ้าเป็นเพื่อนคือ
ก็โชคดีที่มีเพื่อนอยู่
คือถ้ามาไม่เห็นยูซุฟนั่งคนเดียวอ่ะเออมีเพื่อนๆมานั่งมาอะไรสุดยอดจริง
อืม
แบร์ก็เริ่มต้นจากอย่างนี้มาก่อนก่อนที่แบร์จะมีทีมงานมีอะไรแบร์ก็ทำคนเดียวมาก่อน
ใช่
สุดยอดเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนมาอุดหนุนกันได้อยู่ที่ตรงข้าม มัสยิดกลางนราธิวาส หกสิบห้าคูณสาม ผมโอนเกินนะ จริงๆให้กำลังใจน้อง เผื่อว่าเผื่อว่าจะได้จะได้จะได้ไปขอแฟนเร็วๆอ่ามีลูกค้ามีลูกค้ามาอันนึงทุกคนสุดยอดนี่
โอ้
ใบบอลใบบอลใบบอลเรียกลูกค้า
ใช่ไปบอลไปบอลเรียก
ลูกค้าคนสวยนะลูกค้า
ลูกค้าคนสวยใบบอลเรียกลูกค้าเก่ง
ลูกค้า
เก่งมากมามาช่วยน้องครับมาช่วยน้อง
นี่ มาช่วยน้องมาช่วยน้องเนี่ย
ช่วยน้อง
สุดยอดว่ะแบบเก็บเงินอ่ะนึกภาพไปวัยรุ่นคนหนึ่งป่ะ วัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะแล้วแบบช่วยกันทำงานอ่ะทุกคนนี่โอ้
อ่า
อย่างเฟี้ยวทุกคนเอ้ย
มา
สุดยอดสุดยอดใบบอลนี่สุดยอดจริง
อ๋อ
เรียกลูกค้าได้เยอะไหมวันนี้
เรียกตามโยเมื่อกี้ยังไม่มีคนไงแล้วก็สงสารเห็นเห็นเพิ่งเพิ่งตื่นนอนผมก็ว่าเออมาช่วยน้องดีกว่า
อ๋อ อ่า มาช่วยแบบเราเรารู้จักคนเยอะใช่ไหมล่ะเราก็แบบ
มาช่วยน้องเอออะไรไม่รู้ ใช่ เยอะแล้วได้ได้เยอะเลยมั้ย
คือน้องเพิ่งเปิดไงน้องเพิ่งเปิดมันมันมันไม่มีคนรู้อีกไง
อะไรไม่รู้นะ ใช่ ใช่
เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปหวังว่าจะช่วยได้เหมือนกัน
แต่ว่าของวิซ่านี่ไม่ต้องห่วงแล้วถ้าถ้าคลิปนี้ออกไปรับรองน้องไม่ทันแน่ต้องให้เพื่อนๆมาช่วย
โอ้ อินชาอัลลอฮ์ ผมผมก็ต้องต้องลุ้นจากยอดวิวเหมือนกันว่าแบบเพื่อนๆเขาเขาดูกันไหมเขาแชร์กันไหมก็ฝากแชร์ด้วยละกันอ่ามามาแชร์มาลองกันได้ทุกคน
อ่า อ่าอย่าอย่า อืม โอเคโอเคขอบคุณมาก
เช่นกันเช่นกันครับแบร์
ถ้าไม่มี Fizart ก็คง
เฮ้ย
เหนื่อยเหมือนกันน้องน้องเหนื่อยเหมือนกัน
ไม่หรอกไม่หรอก ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยช่วยกัน
โอเค terima kasih banyak terima kasih banyak.
ช่วยกันช่วยกันไปเฮ้ยจำได้ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะ
อืม
น้องยูซุฟอ่ะเขาทำคลิปกันแต่ตอนนี้ไม่ไม่ลงอะไรเลยหายไปเลยทำไมอ่ะ
ใช่ อืม ออกมาทำงานแล้วก็โทรศัพท์ก็พัง
โทรศัพท์พังด้วยก็เลยทำคลิปไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่าคือมันจะมีช่วงหนึ่งนะน้องเขาแบบไปเตะบอลกับเพื่อนๆไปเที่ยวเล่นซ่อนแอบอะไรก็ทำคลิปคือวัยรุ่นกลุ่มนี้แหละคือเกาะกลุ่มกันสี่ห้าคนแล้วก็
อ่า ใช่ อ่า
แล้วก็มามาช่วยกันทำคลิปทุกคนผมว่ามันน่ารักมากช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยแต่
เดี๋ยว
ตอนนี้โทรศัพท์พัง
อ่าเร็วๆนี้จะลงคลิป
จริงๆอ่ะ
อ่าเออ
เฮ้ยยังคงติดตามเพจ ยูซุฟ Vlog ได้อยู่นะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเก็บเงินอยู่เดี๋ยวซื้อมือถือใหม่
อ่า ใช่ อ่า
ปั๊บมีมือถือใหม่ปั๊บถ่ายคลิปตัดต่อ
แล้วก็มีมีสี่
มีเมียสี่จริงเหรอโอ้ยังมีคนคิดอย่างนี้นะ
หยอกหยอกหยอก
ผมผมไม่คิดนะเรื่องนี้เพราะว่า ผมพอใจกับการมีภรรยาคนเดียวแล้ว
อ่า
อุ้ย ยังยังหมายถึงว่ากำลังจะมีภรรยาคนเดียวไงเออจริงๆผมจะรีวิวกินให้เลยนะแต่มันไม่ได้ไงทุกคนว่าผมยังบวชอยู่ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงไงผมต้องกลับไป
ลองได้
ลองได้เหรอ
เออ
อ่ะคุณลองก่อน
อืมลอง
มันลองกินไม่ได้ทุกคนเราบวชกันอยู่ไงทุกคนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งผมต้องกลับไปเตรียมกับข้าวที่บ้านเอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าอร่อยเด็ดเผ็ดแค่ไหนมาลองเองนะทุกคนมาลองเองเมื่อคืนผมลองแล้วจริงๆอร่อยมากวันนี้ถึงกลับมาซื้อใหม่ไง <laughs> โอเคเจอกันเจอกัน
มาลองเอง เออ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก